สวัสดีครับอีกรอบแล้วคุณผู้ชม หลังจากที่ผมเล่นไปเล่นมา ผมมาเจอเครื่องเล่นอันหนึ่งที่น่าสนมาก <laughs> อ้ามันเหมาะกับผมเลย เขาอาการบาดเจ็บผมอยู่ข้างหลัง แล้วก็ผมไม่มีตัวช่วยนะ ใครที่จะมานวดให้ผมว่า นี่เจ้าตัวนี้ครับคุณผู้ชม อ่า นี่ <laughs> เขามีป้ายอยู่นะครับ การดัดนะครับโอ้โหเป็นไงครับนี่ เห็นไหมครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ นี่ผมชอบมากเลย เราอะไรมาก ยืนอยู่เฉยๆแค่อิงไว้เลยครับ มีนี่ให้ยกได้โอ้โหอยากดัดแปลง ผมมีอุปกรณ์ผมไปดัดแปลงไว้ทำที่บ้านนะ ช่วยได้เลยคุณผู้ชม จริงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เออ โอ้ เขาท่าครับแต่ถ้าสองมือนี่จับพอดีเลยนะ ลงถึงเอวถึงเราจะเอาถึงไหนก็ได้นะครับอ่าแล้วเขามีที่ให้โยกด้วย เมื่อกี้ผมไปเล่นอันที่ไม่มีที่ให้โยกนะ อ่า อันนี้มีที่ให้หมุนครับโยกขึ้นได้หมด ส่วนนะครับนะ อ่า มันลูกกลิ้งเราใช้มือเราค่อยๆได้นะครับนะเออนี่เราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปนอนทับนะเอออันนี้ เรายืนอิงเฉยก็ได้นะ ค่อยๆขึงนะโอ้โหเหมือนมือมีมือมากดด้วยพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรก็โอ้ลองหาดูนะครับนะ ที่ออกกำลังกาย น่าจะมีนะครับเดี๋ยวนี้ผมว่ามีทุก แทบจะทุกหมู่บ้านนะครับนะอ่า เห็นเยอะมากเพราะเดี๋ยวนี้เขารณรงค์นะครับสสสนะฮะอ่า เขาส่งเสริมสุขภาพนะครับนะ เพื่อให้ประชาชนมีร่างกายและสุขภาพแข็งแรงนะครับนะอ่า เขามีไว้ให้ผู้สูงอายุและสูงวัย ไว้ ออกกำลังกายนะครับเบาๆเหยาะๆย่างๆนะ เด็กๆก็เล่นได้นะครับนะแต่ก็เล่นแบบ ควรจะอ่าทะนุถนอมแล้วก็ ช่วยกันดูแลนะครับจะได้ใช้แล้วก็มีไว้ออกกำลังนานๆนะครับนะ ไม่ใช่ไปเล่น <laughs> โลดโผนห้อยโหนขึ้นกระโดด พังนะครับนะ แต่เราก็ นี่เราใช้ประโยชน์นะครับนะโอ้เขาท่ามากครับน้องผู้ชมนี่ คือเขาจะเป็นตุ่มนั่นนะโหยืนรีดด้านหลังเนี่ยถึงก็ต้องถอดเสื้อเลยผมอะถูกใจครับคุณผู้ชม มา คลิปนี้เอาสักสองนาทีนะตรงนี้เมื่อกี้ออกไปยาวแล้วแต่เล่นไม่ครบทุกอันนะครับเนาะ ก็เอาแค่ที่เน้นๆนะสำหรับผมนะ เออผมเน้นหลัง เพราะกำลังแขนกำลังอะไรนี่ผมออกได้หมดแล้ว ใช้กำลังออก ก็ยก ยืดเอา นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาออกกำลังกายกันทุกท่านทุกคนนะครับ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็สุขภาพ จิตก็ดีขึ้นนะ อ่า เช้าเย็นเช้าเย็นก็ยังดีนะครับนะ ใครที่มีอาการเป็นหนักๆก็อาจจะหายนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย คลิปจะเต็มอีกแล้ว ผมสาจะลบแล้วก็ตั้งใจจะไปธุระนะเผื่อจะถ่าย บังเอิญไม่ทันละ ไม่เป็นไร ก็พอดีไม่มีคลิปสต็อกด้วย <laughs> ก็เลยมาถ่ายทำคลิปเพื่อ ให้ พ่อแม่พี่น้องและคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนะ มาครับ มีลูกน้องด้วยมันจะกัดผมไหมเนี่ยคุณผู้ชม อ่ะนี่นะ ครับโอ้มัน มันไม่กระดิกหางเลยผมไม่รู้ว่ามันจะมาอารมณ์ไหนมาเดี๋ยวกระดิกหางก่อน จะคุณไหมเนี่ย ไอ้ยา ให้มันดมก่อนให้มันดมก่อน ยังไงเพื่อน ฮ่าฮ่า อย่าดีกว่าครับนะเราไม่คุ้นชินกับมัน <laughs> แล้วมันก็ไม่บอกเราด้วยว่ามันจะใจดีหรือมันจะเล่นด้วยก็หางมันก็ไม่กระดิกนะ ฮ่าฮ่า เราอยู่ของเราดีกว่านะครับนะ มาบ๊ายบายครับนี่ ก็อย่าลืมนะครับอย่างที่บอก ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับนะไม่มีใครมารักเราเท่ากับเรารักตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะครับแล้วดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ไม่มีใครเข้ามาดูแลเราได้ดีเท่ากับตัวเราดูแลตัวเราเองนะครับบ๊ายบาย